เรื่องที่สาม ยอดนักรบในสงคราม พระพุทธภาษิต โยจะคาธาสตังภาเซ อนัตถปดะสันหิยีตา เอกังธัมมปดังเสโยยังสุตวาอุปสัมมติ โยสหัสสังสหัสเสนะสังคาเมมานุเสชิเน เอกันจะเชยมัตตานังสเวสังคามชุตตโม แปลความว่า ผู้ใดกล่าวคาถาทั้งร้อย แต่ไม่ประกอบด้วยบทอันมีประโยชน์ก็ไม่ประเสริฐ บทแห่งธรรมเพียงบทเดียวที่บุคคลฟังแล้วเข้าไปสงบระงับได้ประเสริฐกว่า ผู้ใดชนะมนุษย์ในสงคราม พันคูณด้วยพันคือล้าน ก็สู้ผู้ชนะตนเองเพียงผู้เดียวไม่ได้ ผู้ชนะตนเองนั่นแหละชื่อว่าเป็นยอดนักรบในสงคราม อธิบายความ ข้อความในช่วงแรกได้อธิบายมาแล้วในเรื่องที่หนึ่งแห่งวรรคนี้ มีพิเศษอยู่คำเดียวคือคำว่าธรรมบท ซึ่งหมายถึงบทแห่งธรรม คือวาจาหรือข้อความอันอิงอาศัยธรรม ในคัมภีร์อังคุตตรนิกายจตุกนิบาตพระไตรปิฎกเล่มยี่สิบเอ็ดหน้าสามสิบเจ็ด ทรงแสดงว่า ธรรมบทที่บัณฑิตยกย่องว่าเลิศมีอยู่สี่ประการคือ หนึ่ง อนาภิชาความไม่โลภของผู้อื่น สอง อพยาบาทความไม่ปองร้าย สาม สัมมาสติ การตั้งสติชอบคือสติปัฏฐานสี่ สี่ สัมมาสมาธิการตั้งสมาธิชอบ ทั้งสี่ประการนี้ทรงถือว่าเป็นบทแห่งธรรม เป็นแนวทางแห่งธรรม เป็นทางแห่งความดี คำพูดหรือข้อความที่เป็นธรรมอย่างธรรมบทอย่างนี้ แม้เพียงคำเดียวก็ประเสริฐ คำพูดที่ไร้ประโยชน์ตั้งร้อยหรือตั้งพัน รวมความว่าพูดน้อยแต่มีประโยชน์ดีกว่าพูดมากแต่ไร้ประโยชน์ ส่วนข้อความในช่วงที่สองซึ่งกล่าวถึงการชนะตนเองนั้นจะได้พรรณนาต่อไป กล่าวโดยย่อก่อน การชนะตนก็คือชนะกิเลสที่ทำใจให้เศร้าหมอง การชนะตนที่สูงสุดคือชนะกิเลสโดยสิ้นเชิง กล่าวโดยทั่วไป มีอำนาจครอบงำอันสำคัญอยู่สองอย่างที่ ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาครอบงำจิตใจของเราคืออำนาจฝ่ายต่ำอย่างหนึ่ง อำนาจฝ่ายสูงอย่างหนึ่ง เมื่ออำนาจฝ่ายต่ำครอบงำก็ชักนำให้ทำความชั่วต่างๆแล้วแต่ชนิดของอำนาจฝ่ายต่ำนั้น เมื่ออำนาจฝ่ายสูงเข้ามาก็ชักนำให้ประกอบกรรมดีต่างๆ คนส่วนมากรู้ว่าอะไรดีควรทำอะไรชั่วควรเว้น แต่ที่ยังต้องทำชั่วอยู่ก็เพราะสู้อำนาจฝ่ายต่ำไม่ได้ ขณะนั้นมันมีอิทธิพลเหนือจิตใจจึงต้องยอมแพ้ คนที่ติดยาเสพติดบางอย่างนั้นจะไม่รู้ก็หาไม่ว่ามันมีโทษแก่ตนอย่างไร แต่เพราะทนต่อการรบเร้าของร่างกายบ้างของจิตใจบ้างไม่ไหว ยอมแพ้มันจึงต้องเสพต่อไปและมีโทษแก่ตนมากขึ้นทุกที การศึกษาอบการอบรมก็เพื่อให้มนุษย์รู้จักเอาชนะอำนาจฝ่ายต่ำมากขึ้น และเพิ่มพูนกำลังให้แก่อำนาจฝ่ายสูงมากขึ้น เพื่อจะได้เอาชนะอำนาจฝ่ายต่ำได้ทุกครั้ง เมื่ออำนาจทั้งสองมาพบกันเข้า เมื่อชนะบ่อยเข้าก็จะกลายเป็นนิสัย เมื่อพอกพูนมากขึ้นก็จะไม่มีอำนาจฝ่ายต่ำใดๆมาเอาชนะได้อีก คือพอรู้ว่าอะไรเป็นความชั่วไม่ควรทำก็ละเว้นได้ทุกอย่าง อะไรที่ยังละเว้นไม่ได้ก็พยายามลดให้น้อยลง และพยายามละให้สิ้นไปในที่สุด การจะเอาชนะอำนาจฝ่ายต่ำนั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังใจ ถ้ามีกำลังใจเข้มแข็งจริงก็เอาชนะได้ทุกอย่าง คนที่พยายามจะเลิกอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเลิกไม่ได้นั้น น่าสงสารมาก เพราะทุกครั้งที่เขากระทำลงไปเขารู้สึกว่าเป็นความผิด แต่ต้องกระทำเพราะสู้อำนาจยั่วยวนหรืออาการเร่งเร้าทางกายหรือทางใจไม่ได้ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในการเอาชนะอำนาจฝ่ายต่ำหรือชนะตนก็คือการฝึกฝน การหลีกเลี่ยงสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อความไม่ประมาท และการบรรเทาให้น้อยลงจนหมดสิ้นไปในที่สุด การตามใจตนเองเป็นมูลเหตุสำคัญของความพ่ายแพ้ การฝืนใจตนเองให้อยู่ในทางที่ตนปรารถนาเป็นมูลเหตุสำคัญของความชนะ การชนะใจตนเองได้ชนะอำนาจฝ่ายต่ำได้ชนะกิเลสได้นั่นแหละทรงถือว่าเป็นชัยชนะอันประเสริฐ ประเสริฐกว่านักรบผู้ชนะข้าศึกได้เป็นล้านในสงคราม พระพุทธภาษิตนี้พระศาสดาทรงแสดงขณะประทับอยู่ที่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภนางกุณฑลเกสี มีเรื่องย่อดังนี้ กุณฑลเกสี เป็นธิดาเศรษฐีเมืองราชคฤห์ รูปงามมาก ขณะที่มีอายุได้สิบหกสิบเจ็ดปี กำลังมีใจโลเลใฝ่ฝันเรื่องชาย วันหนึ่ง ยืนอยู่บนปราสาทชั้นที่เจ็ด ได้เห็นราชบุรุษนำโจรคนหนึ่งผ่านหน้าปราสาทมา โจรนั้นถูกเฆี่ยนด้วยหวายครั้งละสี่เส้น กำลังถูกนำไปสู่ที่ฆ่า ธิดาเศรษฐีเห็นแล้วมีจิตปฏิพัทธ์ ปรารถนาได้โจรนั้นมาเป็นสามี จึงยอมอดอาหารนอนบนเตียงน้อยมีสิริของตน เมื่อมารดาบิดาถามก็บอกความจริงว่า ถ้าได้โจรคนนั้นมาเป็นสามีก็จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ถ้าไม่ได้ก็จะยอมตาย มารดาบิดาพยายามอ้างเหตุผลสักเท่าไหร่เพื่อให้คลายความพอใจในโจรนั้นแต่นางก็หายอมไม่ คงยืนยันว่า ถ้าไม่ได้โจรมาเป็นสามีก็จะไม่ยอมมีชายอื่นในชาตินี้ ในที่สุด มารดาบิดาก็ยอมแพ้ให้คนเอาเงินพันหนึ่งไปซื้อโจรนั้นมาจากราชบุรุษ ราชบุรุษรับเงินไว้แล้วปล่อยโจรนั้นไปแล้วฆ่าคนอื่นแทน เมื่อได้โจรมาเป็นสามีสมใจอยากแล้ว นางก็ได้ปรนนิบัติอย่างดีให้อาหารอย่างดี เครื่องประดับตกแต่งอย่างดี แต่ถึงกระนั้น โจรก็คงเป็นโจร นิสัยอันลามกของคน มิใช่จะชำระล้างได้โดยง่ายเหมือนล้างผักหรือปลา มันเกาะแน่นและคอยจะกระตุ้นเร่งเร้าให้โน้มเอียงไปทางชั่วอยู่เสมอ อุปมาเหมือนสุกรพอใจในอาจมจะแก้อย่างไรก็ยาก ดังนั้น โดยล่วงไปเพียงสองสามวันเท่านั้นโจรคิดว่า เมื่อไรหนอ เราจะมีโอกาสฆ่าหญิงนี้เสียแล้วยึดเอาเครื่องประดับไปขายกินและดื่มสุราให้ชุ่มใจ อนิจจา ความหวังดีความรักของนางที่มอบไว้ในมือโจรช่างไม่มีค่าเสียเลย ความเสียสละของนาง ได้รับการตอบแทนด้วยการคิดคดทรยศ การทำความดีกับคนทรามมักมีผลอย่างนี้เสมอ เสมือนช่วยงูเห่าให้หายหนาว พอมีกำลังมันก็ฉกคนช่วยเหลือให้ปางตายหรือถึงตาย จะโทษใครเล่า การสงเคราะห์คนที่ไม่ควรสงเคราะห์ การเลี้ยงคน การช่วยเหลือคนบางคนมีผลเท่ากับเลี้ยงผี มันจะไม่ทำอันตรายตราบเท่าที่ยังเลี้ยงอุปการะมันอยู่ แต่เมื่อเผลอหรือลืม หรือหยุดเลี้ยงดูอุปการะเมื่อใด เมื่อนั้นมันก็ทำอันตราย มันหาได้ย้อนหลังนึกถึงอุปการะแต่เก่าก่อนไม่ ด้วยเหตุนี้ท่านจึงสอนให้สงเคราะห์คนที่ควรสงเคราะห์ ลงโทษคนที่ควรลงโทษ และวางเฉยต่อคนที่ควรวางเฉย โจรคิดวางแผนฆ่าธิดาเศรษฐีอยู่หลายวัน ในที่สุดก็คิดอุบายอย่างหนึ่งได้ จึงทำนอนอย่างไม่มีอะไรในชีวิต ธิดาเศรษฐีเข้าไปถามจึงบอกว่า เมื่อวันที่ฉันถูกนำไปฆ่านั้น ฉันผ่านภูเขาลูกหนึ่งมา ได้บนบานต่อเทพผู้สิงสถิตอยู่ณภูเขาลูกนั้นว่า หากฉันรอดชีวิตมาได้จะทำพลีกรรมแก่เทพให้โอฬาร อันหนึ่งแม้ตัวเธอเองฉันก็คงได้ด้วยอานุภาพแห่งเทพนั้น ฉันตั้งพลีกรรมไว้แก่เทพบนบานไว้แก่เทพ ยังไม่ได้แก้บนนั้น ฉันไม่สบายใจ ธิดาเศรษฐีจึงเตรียมพลีกรรมเท่าที่สามีต้องการ มีข้าวมัทุปายาตและข้าวตอกดอกไม้เป็นต้น เสร็จแล้วออกเดินทางไปยังภูเขาลูกนั้น ซึ่งชื่อว่าภูเขาทิ้งโจร โจรขอร้องให้ธิดาเศรษฐีแต่งกายด้วยเสื้อผ้าและอาภรณ์อันมีราคาแพงเป็นพิเศษ เพราะไปบูชาเทวดา เป็นการให้เกียรติแก่เทวดา อันหนึ่งญาติพี่น้องของนางไม่จำเป็นต้องไปนาง นางได้ทำตามนั้น เมื่อไปถึงเชิงเขา โจรได้ขอร้องให้คนที่ถือของกลับให้หมด พร้อมทั้งยานพาหนะ เขาสองคนสามีภรรยาจักถือของบูชาขึ้นไปเอง ธิดาเศรษฐีก็ตามใจ ทั้งสองขึ้นไปถึงยอดภูเขา ภูเขานั้นมีนามว่าภูเขาทิ้งโจร เพราะคนทั้งหลายจับโจรได้แล้วนำไปทิ้งที่ภูเขานั้นเป็นโกรกชัน โจรที่ถูกทิ้งลงแล้วแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เมื่อถึงยอดเขานางได้อ้อนวอนให้สามีทำพลีกรรมถึงสองครั้งแต่โจรก็เฉยเสีย พอครั้งที่สามโจรจึงบอกว่า ฉันนำมาฉันนำเธอมาที่นี้เพื่อทำพลีกรรมก็หาไม่ ถ้าอย่างนั้นนำฉันมาเพื่อเหตุใด ฉันต้องการฆ่าเธอ เพื่ออะไรคะ นางถามอย่างพิศวง เพื่อเอาเครื่องประดับของเธอ เอาไปทำไม เอาไปกินเหล้าเที่ยวและทำทุกอย่างที่ฉันเคยทำ อยู่กับเธอฉันไม่มีความสุขเลยบอกจริงๆโจรบอกความจริงใจ ก็ทั้งตัวฉันของของฉันทุกอย่างเป็นของท่านหมดแล้วท่านจะทำอย่างไรก็ได้ทำไมจะต้องฆ่าฉันด้วย ท่านเอาเครื่องประดับไปให้หมดแล้วปล่อยฉันกลับบ้านไม่พอหรือ เธอคิดว่าฉันโง่นักหรือแม่โฉมงามฉันปล่อยเธอไปเธอก็ไปบอกพ่อแม่ญาติพี่น้องเรื่องก็ถึงตำรวจในที่สุดฉันก็จะต้องถูกจับไปฆ่าอีกคราวนี้เธอคงไม่ให้คนไปซื้อฉันมามาอีกหรอก ท่านไม่ได้นึกถึงความดีน้ำจิตน้ำใจของฉันที่เคยมีต่อท่านมาบ้างเลยหรือท่านจึงยืนยันแต่จะฆ่าฉัน พูดไปแล้วนางต้องพิศวงเป็นอันมากเมื่อเห็นโจรหัวเราะเสียงก้องฟ้าแทนการระลึกถึงความดีของนางเขาหัวเราะเยาะเย้ย ความดี น้ำจิตน้ำใจ โจรทวนคำพร้อมด้วยอาการหัวเราะอย่างเย้ยหยัน เสียงนั้นเสียดลึกลงไปในหัวใจอันบอบบางของธิดาเศรษฐี เธอให้ซื้อฉันมาเพราะเธอต้องการความสุขของเธอเองหาใช่เพื่อความสุขของฉันไม่ เธอจะตายถ้าไม่ได้ฉัน ความสุขที่ฉันให้แก่เธอยังไม่คุ้มค่าเงินของเธออีกเลย เขาเห็นธิดาเศรษฐีเป็นคนใจง่าย ความรักของคนใจง่ายไม่มีคุณค่าอะไรเลยรังแต่จะถูกยามยัน เธอเพียงแต่เห็นฉันครั้งเดียวเท่านั้นก็รักฉันเสียจนเจียนตายฉันจะอยู่ร่วมกับเธอได้อย่างไร ต่อไปภายหน้าฉันไม่รู้ว่าเธอจะเห็นใครเหมือนที่เคยเห็นฉันมาแล้วอีก หญิงใจง่ายฉันไม่ไว้ใจเธอเลย ฟังเอาไว้ลูกผู้หญิง รีบเปลื้องอาภรณ์ออกเถิดอย่าพิรี้พิไรอยู่เลย โจรพูดต่อไป เธอจะรอดชีวิตไปไม่ได้เป็นอันขาดเธอต้องตายในวันนี้ เมื่อมรณะภัยคุกคามหนักเข้า กุณฑลเกสีจึงรวบรวมกำลังใจทั้งหมดเผชิญหน้ากับความตาย นางคิดได้ว่า ปัญญาไม่ได้มีไว้เพื่อต้มแกงกิน แต่ความจริงมีไว้เพื่อพิจารณาเหตุผล เราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ตนปลอดภัย ปฏิภาณแวบขึ้นมาในห้วงคิด นางจึงกล่าวว่า การที่ฉันจะเห็นท่านและท่านจะเห็นฉัน นับว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ขอให้ฉันได้เห็นท่านอย่างชัดเจนและขอให้ได้ไหว้ท่านทั้งสี่ด้าน คือเบื้องหน้าเบื้องหลังและ ข้างทั้งสองเถิด โจรยอมตาม ยืนตระหง่านอยู่บนเงื้อมผาที่ทิ้งโจร นางทำประทักษิณคือคือเวียนขวา แสดงความเคารพสามรอบ และไหว้ทั้งสี่ด้านแล้วกล่าววาจาอ่อนหวานว่าการเห็นกันระหว่างเราทั้งสองเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว กรรมใดที่เคยล่วงเกิน ขอให้อโหสิกรรมนั้นแก่ฉันด้วย แล้วสวมกอดข้างหน้าข้างหลัง ขณะโจรกำลังเผลอตัวนั่นเองผลักอย่างแรงโจรลอยลิ่วลงก้นเหวแหลกละเอียด เทพผู้สถิตอยู่ณยอดเขานั้น เห็นกรรมของคนทั้งสองโดยตลอดได้สาธุการแก่ธิดาเศรษฐีว่า ชายจะฉลาดในที่ทุกสถานก็หาไม่ แม้หญิงผู้รู้จักใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์ก็จัดเป็นผู้ฉลาดได้เหมือนกัน ธิดาเศรษฐีผลักโจรลงเหวแล้วคิดว่า หากเราจะกลับบ้านคนเดียว มารดาบิดาก็จะถามถึงสามี เมื่อบอกท่านว่า เราได้ผลักลงเหวเสียแล้ว ท่านก็จะดุด่าเราว่าหัวดื้อห้ามเท่าไรไม่ฟัง พอใจสมาคมกับโจรเสียทรัพย์นับจำนวนพันได้โจรมาเป็นสามีแล้วก็ฆ่าเขาเสีย แม้เราจะบอกว่า เขาพยายามฆ่าเราเพื่อเอาเครื่องประดับ ใครเล่าจักเชื่อ การกลับบ้านของเรามีแต่ผลเสีย อย่ากลับเลย นางคิดดังนี้แล้วทิ้งเครื่องประดับไว้ณที่นั้น เข้าไปในป่า พบอาสมของปริพาชกแห่งหนึ่ง ขอบวชกับ ปริพาชกคณะนั้น เมื่อบวชแล้วได้ถามปริพาชกว่า อะไรคือจุดมุ่งหมายสูงสุดแห่งบรรพชาของพวกท่าน ปริพาชกตอบว่า นางผู้เจริญการบริกรรมในกสิณสิบแล้วทำฌานให้เกิดขึ้น หรือการ เรียนวาทะพันหนึ่งเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดแห่งการบรรพชาของพวกเรา นางขอเรียนวาทะพันหนึ่ง เมื่อเห็นว่านางเรียนจบแล้ว ปริพาชกผู้อาจารย์ได้กล่าวกับนางว่า นางผู้เจริญบัดนี้ท่านได้เรียนวาทะพันหนึ่งจบแล้ว จงเที่ยวไปในชมพูทวีปแสวงหาผู้ที่สามารถโต้ตอบปัญหากับท่านได้ หากผู้นั้นเป็นคฤหัสถ์ก็จงยอมเป็นบาทบริจาริกาแห่งเขา ถ้าเป็นบรรพชิตก็จงยอมเป็นศิษย์บวชในสำนักแห่งเขา ดังนี้แล้วได้มอบกิ่งหว้าให้ถือเป็นสัญลักษณ์ นางจึงได้นามว่าชัมพุปริพาชิกา นางได้เที่ยวไปในบ้านตำบลนิคมและราชธานีต่างๆถามปัญหากับคนที่ได้ประสบพบเห็น แต่ไม่มีใครสามารถแก้ปัญหาของนางได้ คนทั้งหลายพอได้ยินว่า ชัมพุปริพาชิกามาแล้วก็เลี่ยงหนี เมื่อไปถึงตำบลใด นางได้ปักกิ่งหว้าไว้บนกองทรายหรือเนินดินใกล้ประตูหมู่บ้านแล้วประกาศว่า ใครสามารถโต้ตอบปัญหากับนางได้ให้เหยียบกิ่งหว้านั้น แล้วเข้าไปภิกขาจาในหมู่บ้าน ใครๆที่กล้าโต้ตอบปัญหาไม่ได้มี เมื่อกิ่งหว้า เก่าเหี่ยวแห้งนางก็หากิ่งหว้าอื่นถือเป็นสัญลักษณ์ต่อไป นางทำอยู่อย่างนี้จนลุถึงเมืองสาวัตถีโดยลำดับ ปักกิ่งหว้าไปหน้าเมืองแล้วประกาศเหมือนก่อน พวกเด็กเห็นเป็นเรื่องประหลาดยืนล้อมกิ่งหว้าอยู่ พระสารีบุตรเที่ยวบิณฑบาตในเมือง ฉันอาหารเสร็จแล้วออกมา เห็นพวกเด็กยืนล้อมกิ่งหว้าอยู่จึงถาม ทราบความแล้วสั่งให้เด็กเหยียบกิ่งหว้าในความรับผิดชอบ ของท่าน เด็กพวกนั้นเชื่อพระเถระจึงเหยียบแล้วโห่ร้องโปรยธุลีเป็นที่สนุกสนาน ชัมพุปริพาชิกาออกมาดุเด็กว่าไม่ใช่หน้าที่ของตนทำไมจึงเหยียบกิ่งหว้า พวกเด็กบอกว่าพระสารีบุตรใช้ให้ทำ นางจึงถามพระสารีบุตรว่าที่เด็กอ้างถึงนั้นเป็นความจริงหรือ จริงน้องหญิง ถ้าอย่างนั้นท่านจงกล่าวปัญหากับข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายินดีและพร้อมแล้ว พระเถระกล่าว ท่านมีปัญหาใดโปรดถามมาเถิด นางได้นัดหมายว่าจะไปสู่สำนักของพระเถระในเวลาบ่าย ที่เลื่อนเวลาไปก็เพื่อประกาศให้คนทั้งหลายทราบ จักได้มีคนไปฟังการโต้ตอบปัญหาครั้งนี้มาก ทั่วเมืองสาวัตถีลือกระฉ่อน พอเวลาบ่าย ชาวเมืองได้ไปกับนางชัมพุปริพาชิกาไปสู่สำนักของพระเถระ นางได้ถามปัญหาเกี่ยวกับวาทะพันหนึ่ง หรือเป็นบาลีหรือเป็นบาลีว่าสหัสวาทะ กับพระเถระ พระเถระตอบปัญหาได้ทุกข้อ วงเล็บเปิดนางอาจไม่รู้ว่าพระสารีบุตรเคยบวชเป็นปริพาชกมาก่อนเหมือนกัน แคล่วคล่องชำนาญชำนาญในในคำสอน หรือลัทธิของปริพาชกเป็นมือชั้นครูทีเดียว วงเล็บปิด ท่านมีปัญหาเท่านี้หรือพระเถระถามในที่สุด มีเท่านี้ท่านผู้เจริญนางตอบ หากข้าพเจ้าจะถามท่านบ้างท่านจะตอบหรือไม่ เชิญถามเถิดพระคุณเจ้า พระเถระถามปัญหาง่ายๆว่า อะไรชื่อว่าหนึ่ง นางตอบปัญหาไม่ได้ ขอให้พระเถระเฉลย พระเถระจึงเฉลยว่า พุทธมนต์ ขอท่านจงบอกพุทธมนต์แก่ข้าพเจ้าบ้าง ถ้าท่านบวชก็จะบอกให้ ถ้าอย่างนั้นขอได้โปรดให้ข้าพเจ้าบวชเถิด พระเถระให้นางบวชในสำนักของภิกษุณีทั้งหลาย นางได้นามว่า กุณฑลเกสีเถรี ได้บรรลุพระอรหัตผลโดยเวลาล่วงไปสองสามวันเท่านั้น คนมีปัญญาดีอยู่แล้วทำอะไรก็สำเร็จเร็ว วันหนึ่งภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภาว่าการฟังธรรมของกุณฑลเกสีเถรีมีไม่มาก กิจแห่งบรรพชิตของนางได้ถึงที่สุดแล้ว บรรลุอรหัตผลแล้วได้ทราบมาว่า นางได้ทำสงครามกับโจรคนหนึ่งชนะมาแล้ว พระศาสดาเสด็จมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธออย่าได้นับธรรมที่เราแสดงแล้วว่าน้อยหรือมาก บทที่ไม่มีประโยชน์แม้ตั้งร้อยก็ไม่ประเสริฐ บทเดียวที่มีประโยชน์ประเสริฐกว่า อันหนึ่งบุคคลชนะโจรเป็นต้นหาชื่อว่าชนะไม่ คนใดชนะโจรภายในคือกิเลสนั่นแหละชื่อว่าชนะแท้ พระศาสดาทรงสืบพระธรรมเทศนาต่อไปว่า ผู้ใดกล่าวคาถาทั้งร้อย เรื่อยไปจนกระทั่งถึงผู้ใดชนะมนุษย์ในสงครามตั้งล้านเป็นอาทิ มีนัยยะ